สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ ตอนนี้แอดมินเดินทางมาที่วัดถ้ำผีหลอกนะคะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมสังเกตดูนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ สัง- สังเกตดูจากต้นไม้ก็จะไม่ค่อยมีใบเท่าไหร่นะคะ ข้างบนนะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ใบไม้ร่วงหมดเลยนะคะ เมื่อวานนี้ฝนเพิ่งตกมานิดนึงเนาะ ใบไม้ก็เริ่มผลิดอกออกใบนะคะ ส่วน เอ่อ บริเวณที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เป็นลักษณะอยู่ตรงภูเขาสูงชันนะคะ ในป่า ถ้าในป่าก็จะมีทางชาวบ้านนะคะ เข้ามาเก็บ เอ่อ ผักป่าหวานนะคะ ผักหวานป่าเว้าผิดพี่น้อง พูดผิดนะคะ ผักหวานป่าเนาะ แต่วันนี้เราเดินทางมาที่วัดถ้ำผีหลอกนะ จะมาติดตามความฝันของครูบานะคะ เพราะว่าครูบาฝันดีนะคะ เข้ามาแล้วสองงวดติดเพิ่งมาหลุดงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็งวดนี้นะคะ ครูบาฝันดีก็เลยโทรไปหาแอดมินนะคะ ก็เลยเดินทางมานะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังด้วยกันเลยนะคะ ว่างวดนี้
ว่าบ่ห้วย
ครูบาฝันว่าอะไรนะคะ
ครูบา ซื้อลอตเตอรี่ก็มันได้เท่าใดใบให้
ค่ะ นมัสการค่ะ
บ่ถูกครูบาว่าบ่เบิ่งดอกครูบาว่าเขาคุมเบิ่งแหมคุมครูบาเบิ่งถ้าสิบ่เบิ่งก็แต่ว่าจักมันสิเป็นล่างเป็นบน
เพิ่นมาบอกเป็นโตอยู่บ่ครูบา
แม่น
อืม
เขาธูปแบบเจ้ามาจุดไหมมาจุดให้เบิ่งในความฝัน
ครับ
มาจักจุดอยู่ไสสองผัวเมียครูบาแล้วว่าเขาว่ามาเบิ่งมาเบิ่งครูบาบ่เบิ่งบ่เบิ่งครูบาว่ามันบ่ถูกบ่เบิ่งโอ้ยว่าซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่นบ่ถูกให้ว่าบอกแต่บ่แม่นสองผัวเมียดอกมาบอกนี่
ครับ
นี่สองผัวเมีย
อันนี้เป็นสองผัวเมีย
อืมเขาละคุมครูบาเบิ่งแหมครูบาว่าบ่เบิ่งบ่เบิ่งว่ะเขาก็คุมคุมเขาก็จุดจุดแล้วครูบาก็จะบ่ทันได้เบิ่งเขาเจ้าก็มาดึงแขนไปเบิ่งไปเบิ่งครูบาโอ้ยเบิ่งอยู่บ่เบิ่งแล้วมันก็บ่ถูกว่ะเขาก็นำครูบาไปเบิ่งแหมครูบาเลยไปเบิ่งไปเบิ่งมันเห็นเลขที่เขาเจ้าจุดเป็นเลขสี่แปดแหมตัวเดียว
ครับ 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 เห็น อืม เห็นชุดเดียวเป็นสี่แปด
แม่น
อืม แสดงว่าเพิ่นให้สองตัว
แปดสี่แปดเลขสามตัว
อ๋อสามตัวเพิ่นก็ให้อยู่
ค่ะ
แปดสี่แปด
แม่น
อืม ครับ
เบิ่งเด้อออกมาเปี้ยถ้าสองผัวเมียให้มาบอกเปี้ยก็ได้
ครับ อืม ผู้หาบหน่อไม้อยู่บ่ครูบา
นั่นแหละคู่นี้แหละ
อ๋อ <laughs> ที่ผู้หาบหน่อไม้มาวางไว้นั่นบ่ครับ <chuckles>
แม่น ครูบาเห็นแปดสี่แปด
ครับ
เท่านั้นแหม ง่ายๆเลยเลขง่ายเลยง่ายมากแล้วก็บ่ฝันอีกครูบาว่าคันมันสิถูกแต่ว่ามาฝันฝันอยู่ฝันว่าหากมีแต่ฝันได้จักเขาเอาหยังมาให้แน่แต่บุญธรรม
อืม ครับ มีแต่
แต่ว่า แต่ว่ายังบ่ทันได้ซื้อลอตเตอรี่หยัง
ครับ
แต่ว่าหากฝันให้ฝันว่าโอ้ฝันไปแต่ถูกแหมเรายังบ่ทันได้ซื้ออิหยังเดะเดี๋ยวนี้ครูบาก็เลยว่าคันมันสิออกตัวนี้ก็บ่ให้ฝันนำไรแหม
ครับ
แปดสี่แปดเนาะตัวเดียวก็บ่บ่
เพิ่นบอกชุดเดียวหางเดียว
แม่นครูบาก็เลยว่าแต่มันสิเป็นบนเป็นล่างเท่านั้นแหละบ่มั่นใจกันก็
ครับ หลังจากนั้นอะครูบาก็ฝันเกี่ยวกับว่ามีญาติโยมเอาของมาถวายจั่งซี้บ่ครับ
โอ๊ย บ่ฝันแต่ได้ไปช่วยผู้ช่วยคนน่ะแหม
ครับ
เขาบ่มีก็ผัดไปให้เขาเจ้าแหมแต่บุญธรรม
ครับ
เพราะว่าครูบายังบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่หยังแหมเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
มันก็เลยฝันว่าบ่ได้นะมีแต่ฝันเอาไปให้คนครูบาก็เลยว่าโอ้จั่งใดก็ออกแหมซื้อโลดออกแน่นอนลอตเตอรี่ซื้อไปเลย
อืม ครับ แปดสี่แปด
แม่น
อืม
เขาบอกว่าเลขสิมาตัวเก่า
เพิ่น เพิ่นคุมไปเบิ่งเลยบ่ครูบา ในความฝัน
แม่น
<laughs> ครูบาบ่ บ่ บ่อยากเบิ่งบ่ครับ <laughs>
บ่บ่บ่มันบ่ถูกครูบาเว้า
ครับ
ลอตเตอรี่จักเท่าใดใบเนาะโอ้ยมันบ่ถูกว่ะงวดถูกบ่ถูกอยู่จั่งซั้น
ค่ะ
ก็ถูกมาสองงวดบ่ถูกงวดหนึ่งเนาะสองงวดสามงวดบ่ถูกงวดเมื่อกี้นี่ครูบาก็เลยว่าโอ๊ยมันบ่ถูกว่ะแต่ว่าเขาคุมครูบาไปเบิ่งย่างหนีเขาไปดึงแขนมามาเบิ่งมาเบิ่งว่ะครูบาก็เบิ่งเอ้าเบิ่งก็เบิ่งว่ะแปดสี่
เลยตัดสินใจเบิ่งบ่ครับ
แปดสี่แปด
อืม
ครูบาเลยโอ้คิดว่าโอ้เพราะหยังน้อยเดะครูบาสิฝันคนมาคุมมาหยังไปเบิ่ง
ครับ
บัดนี้ครูบามาฝันเห็นยายสอนฝันโอ้ฝันแต่นี่ฝันเป็นปัญหาเดะอันนี้
ครับ
แต่ว่าอันนั้นแปดสี่แปดน่ะเขาบอกเป็นบอกเป็นตัว
แล้วกระดาษเยอะในเกะมาเขียนนะ
แต่ว่าฝันเป็นปัญหานี่
ก็ได้อยู่ไส
ในเกะนะ
ครูบาฝันเห็นรถซาเล้งกับเจ้า
ครับ
ครูบาก็บิณฑบาตครูบาก็พยายามเบิ่งเบิ่งรถซาเล้งเบิ่งทะเบียนมันแหมฝันว่าเราขี่ขึ้นมานี่แหละเทิง แล้วเราก็ขี่ลงไป
ขี่มาในวัดเนี่ย
แม่นขี่ขึ้นเทิงนี่ครูบาว่าเอาขึ้นไปเฮ็ดหยังพู้นครูบาเว้า
<laughs> อ๋อ
ว่าต่อไปเอาขึ้นไปเฮ็ดหยังพู้นครูบาเว้านะ
ขึ้น ขึ้นไปหาพระประธานเพิ่นบ่ครับ <laughs>
นั่นไปจอดอยู่ นั่น
โอ้ครับ
ขี่ขึ้นมาหยังเพโอ้เดี๋ยวสิขี่ลงไปแล้วว่าซั่นว่า บ่อยว่าเราก็ขี่ลงไปเลย ตัวนี้ฝันปัญหาได้นี่นะ
ครับ
แต่ว่าสิแปลเป็นเลขให้เลยให้ก็แปลให้ถูกพร้อมนี่
ครับ
ครูบาเลยว่าบ่แปลบ่หยัง เพราะว่าเขาเจ้าให้มาแปดสี่แปดแล้ว ก็เลยบ่แปลบัดนี้มาฝัน มาฝันเห็นยายสอนมาช่วยเขาบัด สอนนี่ มาช่วยเขา ช่วยอยู่ในกุฏิครูบานี่ หนึ่งเขา ช่วย ช่วยปัดห่อเอาสองถุง
ครับ
ว่าสิเอาลงไปทางใต้ลงทางลัดครูบาอือว่างวดนี้ถือทั้งบนทั้งล่างแล้วบาดนี้ครูบาคิดเลยโอ้ถือทั้งบนทั้งล่างเลขนี่
อืม ครับครูครูบามั่นใจมันจะเป็นแบบนั้นแม่นบ่
แม่นถือทั้งบนทั้งล่างเลข แต่ว่าครูบาบ่ยังบ่ทันได้ซื้อลอตเตอรี่ก็ยังบ่ทันได้ครูบาบ่ได้เสี่ยงแหมบ่ได้หยัง
ครับ
มื้อแรกเลยเด้อันฝันบ่แม่นมื้อแรก มื้อที่สองฝันฝันเขาเจ้ามาเขียนให้ อันมาจุดธูป ฝัน ว่าช่วงครูบาสิลุกเนาะ ครูบาก็เลยมั่นใจปักใจเลย โอ้บาดนี้สิถูกสามตัวขึ้นนี่จ้ะ คือ
ตัวใดแหน่ครูบา
แปดสี่แปดนี่แหละ
แปดสิบแปด ทะเบียนรถเพิ่นตัวใดครูบาเห็นบ่ทะเบียนรถที่ว่าเพิ่นเอ่อขี่ขึ้นมาข้างบนเนี่ย
จังว่าเบิ่งอยู่มันบ่เห็น ครูบา พยายามเบิ่งอยู่มันบ่เห็น
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ฝัน ฝันว่าเราขี่ขึ้นมานี่ ว่าต่อไป บัดนี้ล่ะ จังว่ามาฝันว่ายายสอนมาช่วยเอาข้าวสองถุง ว่า
ครูบาตีจังไดครับ
โอ้ยสองเก้าแล้วล่ะ
ยายสายสองเก้า
เลขล่างก็สองเก้ามามับแล้วแหละล่ะ
ครับ
แต่เบิ่งเด้อบ่เชื่อครูบา
อืม
ออกเป็น
งวดนี้บ่ค่ะ
แม่นอันนี้เลข
สองเก้า
ปัญหาเด้ เลขปัญหานี่
ครับ
เลขปัญหา
แม่นแต่ว่าเลขฝันก็จะบอกเป็นตัวนะแปดแปดสี่แปดนี่ว่าเลขสามตัว แต่ว่าเลขสองตัวนั้นเขาขี่ลงไปทางล่างทางใต้นะ สองเก้า
สองตัวนี่คือสองเก้า
โอ้ยออกจั่งใดก็ออกเลข
สามตัวเด้ค่ะ
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
แม่น เลขสองตัวนี่คือสองเก้าแน่นอน
สองเก้าแล้วก็แปดสี่แปด
เพราะหยัง ถ้าฝันลักษณะนี้เลขบนลงล่างไหม ฝันเพราะว่าเราว่าเราสิเอาลงไปทางใต้ไหมเอาลงไปพู้นครูบาก็เลยว่าโอ้ยเลขเลขบนเลขเอาลงล่างเลยบ่ต้อง
ครับ
ค่ะ
ไปซื้อตัวอื่นเลยลอตเตอรี่ก็ตอนตัวท้ายก็ซื้อสองเก้าเลยนะ
โอ้บ่ต้องไปซื้อตัวอื่นแม่นบ่ค่ะ
แม่นเลขบนก็ถ้ารางวัลที่หนึ่งก็หาเลยว่าเถอะไปแปดสี่แปดนี่โอ้ย
ให้หาตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
มา โอ้ย
แปดสี่แปด
แม่น
สองตัวเด้ค่ะ
สองเก้ายังวะ
สองเก้ากับแปดสี่แปด
ทั้งบนทั้งล่างเลยออกมานี่
ค่ะ
โอ้บ่มีฟิวเลย
สาธุเด้อครูบาเด้อจะได้มาร่วมทำบุญนำนะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ เอฟ ซี เป็นโชคดีนำนะครับ
โอ้มั่นใจเลยครูบางวดมันถือมาสองงวดสามงวดเนาะมาสองงวดเนาะมาเว้นงวดเมื่อกี้นี่นะ
ครับ
ค่ะ แปดสี่แปดแล้วก็สองเก้าเนาะครูบา
มาเว้นงวดเมื่อกี้ แม่นบ่ต้องแล้วก็บ่ต้องกลับอีกเลขนี่
เอาตรงๆเลยบ่ครับ
แม่นบ่ต้องกลับเด้
ให้เอาตรงๆเลย
ถ้าครูบาฝันลักษณะนี้บ่ต้องกลับเลยว่าเถอะ
ค่ะ แปดสี่แปดแล้วก็สองเก้านะคะท่านผู้ชม ใครเข้ามาฟังแล้วก็จดไว้นะคะ
เพราะว่า ฝันว่าเขาเจ้าห่อเอาข้าวสองห่อเนาะอันนี้ตัวปัญหาตัวนี้แต่ว่ามันเป็นโตหรอวะ
ครับครูบาตีเป็นสองเก่าเลย
โอ้ย <laughs> สองเก้าแล้วเนาะเขาช่วยเอาข้าวเนาะ
ครับ <laughs> เขาสองห่อ
ห่อเอา บ่แม่นไผบัดนี้ยายสอนบัดนี้
<laughs> ครับ
โอ้ยสองเก้าเลยเลขอันนี้ว่า
เพิ่นมีชีวิตอยู่บ่ครับ
เอ้าก็นี่เด้นาเรา
อ๋อหน้าเพิ่นอยู่ใกล้ๆครับ
ก็เฮือนแล้ว
นึกว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
เฮือนเราก็ทางเข้านี่
ครับ
แล้วว่า
ผู้มาวัดประจำแม่นบ่ค่ะครูบา
เขาเจ้าบ่ค่อยได้มาดอกเขาเจ้าใส่บาตรเขาเจ้านอนอยู่บ้านนะ
อืม ค่ะ
แล้วว่าช่วยเอาข้าวแล้วเราสิเอาเอาลงไปทางใต้พุ่นแหมโอ้ยมันก็มันก็ลงล่างเท่านั้นแหละวะ
อืมครับ ครูบาเลยตีความฝัน
ลง
เลขตัวนี้น่าจะลงล่าง
ลงล่างแล้วล่ะ
ยายสายมาซอยเขา
แม่น
สองเก้า
ลงล่างเลย
ตรงๆมาครูบา
โอ้บอกแล้วนะผู้ใดซื้อก็คือได้เงินโลดแหม
โอ้บ่ต้องไปซื้อตัว
แม่นครูบาเว้าเด้
ครับ
แต่บุญธรรมซื้อคือได้เงินเลย
เอาเป็นแนวทางความฝันของครูบานะครับ ผีสองผัวเมียเคยมาบอกตรงๆมาเด้อครับ เด้อที่เพิ่นหาบหน่อไม้มาบอกครูบานะครับครูบาจำได้ผู้เก่าเนาะครูบาเนาะ
แม่นสองผัวเมียนี่เขาเจ้าของเขาเจ้าผ่านมาเขาเจ้าสิมาบอกว่าดอก
ครับ ครับ อืมเพิ่นหาบหน่อไม้มาวาง
แต่ว่า
ไว้อยู่ที่ศาลานะครับตอนนั้นนะครับ
แต่ว่า เขาเจ้าบ่ได้อยู่นี่พู้นเขาเจ้าหามาแต่ทางพุ่นน่ะถ้ายามใดก็มาแต่พุ่นอื้อ
ต้นเขาหั่นบ่ครับ อืม
แล้วเพิ่นมามาก็นี่แหละมาจุดธูปครูบาเบิ่งครูบาบ่อยากเบิ่งนะแปดสี่แปดนี่ว่าโอ้ย
ครับ
ค่ะ แปดสี่แปดบัดติ
แม่นสองเก้านี่ครูบาฝันเป็นปัญหาครูบาก็เลยแปลแปล
เพิ่นจุดอยู่ไสค่ะธูป
จักจุดอยู่ไสหั้นจุดให้ครูบาเบิ่ง
ค่ะ
จุดบ่แม่นใส่กระโถกกระถางเลยก็จุด จักใส่อิหยังแต่ว่าครูบาก็บ่อยากเบิ่งแหมทีแรก
ค่ะ
ก็เลยย่างหนีแหมเพิ่นก็คุมมาเบิ่งแหม
ผมบังคับไปเบิ่งเลย
แม่น
ครูบาก็เลยไปเบิ่ง
มาครูบาก็เลยเหลือบเบิ่งโอ้ แปดสี่แปดครูบาก็เลยรู้เมื่อแหม
ครับ
อ่ะจดไว้เด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะคะ งวดวันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสุกโศกมันหมานสุขุสุคนนะคะ
อืมผู้ใดผู้ใดซื้อซื้อก็คือได้โลดแหมตาบุญธรรม
อืมครับครูบามั่นใจเลยแม่นบ่
มั่นใจเดะ
น่าจะได้ทั้งบนทั้งล่างบ่ครูบางวดนี้
มั่นใจจ้ะ แม่น สอง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ